เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยในวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปดูจังหวะบัฟอย่างโหดใส่ให้สุดเพราะว่าถอยไม่ได้ครับ นี่เป็นจังหวะที่เกิดขึ้นในการแข่งขัน APT Main Event Day 2 ประจำศึกการแข่งขัน Asian Poker Tour Jeju South Korea 2024 เริ่มเกมมาครับ Lien Ya Ke คนดีคนเดิมอีกครั้งครับ open raise จากตำแหน่ง UTG ด้วยไพ่อย่าง 10-10 ครับ โอ้โห มาถึงก็หมอบกันหมด จน action มาถึง Daisuke Ogita คนนี้เนี่ยเคยได้แชมป์ในรายการระดับ major event ของ APT มาแล้วเนี่ยครับ 1 รอบนะ call ตามไปด้วยไพ่ queen 9 suited ในตำแหน่งที่สบายๆครับ flop เปิดออกมาครับเป็น 673 Daisuke Ogita ครับ พัฒนาไปเป็น flush เรียบร้อยครับแต่ยังไม่รีบไม่ร้อนไม่ต้องแสดงอาการครับ เช็คออกไปก่อนเพราะว่าตำแหน่งเสียเปรียบ ซึ่งก็เปิดโอกาสให้ Lien Ya Ke จัดการ bet ออกไปสร้างความกดดันก่อนเลย 28,000 ชิป แต่ทว่าไม่เลยครับ เพราะว่า Daisuke Ogita ครับ call ตามไปอย่างไวอย่างซิ่ง turn เปิดออกมาเป็น 5 ครับ คือว่าบนบอร์ดนี้เนี่ยมันไหลไปเข้าทางผู้เล่นในตำแหน่ง big blind สุดๆเลยครับ แถมยังสามารถพัฒนาได้อีกหลายทางครับ ไม่ว่าจะเป็น flush หรือว่าจะเป็น straight นี่แหละครับ เป็นจังหวะที่ดีเลยครับ ที่ Daisuke Ogita ยังไงฮะ จังหวะนี้ฮะ พี่แก bet ออกไปแบบคือลือเลยบ๊มบ๊มเลย 115,000 ชิป over pot กันไปเลยครับเหลือชิปข้างหลังอยู่เพียงแค่ 141,000 ชิปครับบ่งบอกได้เลยว่าชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋และ action ทั้งหมดนี้ครับที่ทำมาฮะทำให้พี่ Lien Ya Ke ครับ ไม่ไหวฮะใจไม่สู้ยอมทิ้งไพ่ pocket 10 ลงไปเลยครับ โอ้โห ถามจริง ๆ ถ้าเป็นเรานั่งอยู่ตรงนั้นครับ เราเป็นพี่ Lien Ya Ke เนี่ย เรามีไพ่อย่าง pocket 10 จังหวะนั้นจะตัดสินใจแบบไหนอย่างไรทำกันอย่างไร ลองคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัตจ้า